ครับ กราบสวัสดีท่าน สมพรใช้บางยาง ท่านธวัชชัยฟักอังกูล และก็ท่านผู้มีเกียรติ ผู้ใหญ่จาก ที่ต่างๆนะครับและที่สำคัญคือ พี่น้อง ผู้นำชุมชนท้องถิ่น ทั้ง4พลังที่ได้มาร่วมในกิจกรรมอันเป็นประโยชน์ยิ่งในวันนี้นะครับ ครับ ผมต้องก่อนอื่นต้องขอขอบพระคุณทาง สำนักงานกองทุน สนับสนุนการสร้างเสริมสุขภาพนะครับหรือสสส.ที่ได้กรุณาให้เกียรติผมมา พบปะแล้วก็ได้มามีส่วน ในการสานพลัง ทั้ง4พลังที่ กับพวกเรานะครับ ก่อนอื่นเนี่ยผมต้องขอ ชื่นชม แล้วก็ ยินดีดีใจกับทางทีม ผู้นำชุมชนท้องถิ่น ทั้งหมดนะครับที่ได้มาเรียกว่ามามีการตัดสินใจมีวิสัยทัศน์ ในการเข้าร่วม นะครับการขับเคลื่อนร่วมกันกับสสส.ที่จะช่วย ดูแลชุมชนท้องถิ่น ผมทราบว่าทาง องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นนะครับ ที่ได้เข้ามาร่วม กับทางสสส.นี่ก็ร่วมกันมา ทำงานกันมาประมาณ10ปีแล้วนะครับ ซึ่งจะเห็นว่าในช่วงนั้นเนี่ยปัญหา เรื่องราวต่างๆเนี่ยก็มีอยู่ แต่มันยังไม่สลับซับซ้อน ไม่มีขนาดกว้างใหญ่ ไม่มีเรื่องราว ที่ลึกล้ำ และผลกระทบอย่างมากมาย เช่นณวันนี้ ซึ่งถ้าหากว่า ท่านมาเริ่มณวันนี้เนี่ยนะครับ ผมเชื่อว่าความ พร้อมความสามารถในการเผชิญ เหตุ นะครับที่เกิดขึ้น ในช่วง ระยะสั้นที่ผ่านมาเนี่ย อาจจะ มีความบกพร่องแล้วก็ไม่สามารถที่จะดูแลชุมชนไม่สามารถที่จะดูแล กันและกันได้อย่างดี ท่านจะเห็นอย่างที่ท่านคณิษฐาได้สรุปที่พวกท่านทั้งหลายได้ มีบทสรุปมาทั้ง11ด้านนะครับ ก็จะเห็นว่า ปัญหาที่ เกิดขึ้นไม่ว่าจะเป็นเรื่องของภัยพิบัติทางธรรมชาติ ไม่ว่าจะเป็นปัญหาเศรษฐกิจ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของสังคมผู้สูงอายุ หรือเรื่องโรคอุบัติใหม่ การแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 หรือโควิด -19 ที่พวกเรากำลังเผชิญอยู่นี้เนี่ยนะครับ เป็นเรื่องที่ก่อให้เกิดผลกระทบอย่างมากมาย เรียกว่าซึมลาก ไปสู่ทุกอนูทุกองคาพยพ ของทุกระดับ นะครับ ถ้าหากว่าการ ตั้งรับหรือการที่จะแก้ไขการดูแลเหล่านี้เนี่ยไม่ดีไม่พร้อม ก็คงจะเป็นปัญหา อย่างเรื่องของการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 ที่ ประเทศไทยเรา ประสบและก็เผชิญร่วมกับอีกกว่า 200 ประเทศทั่วโลก และทุกวันนี้ก็ยังพุ่งกระฉูด ในเรื่องของการแพร่ระบาดและ ผู้เสียชีวิตจำนวนมาก แต่เมืองไทยของเราเนี่ย ได้มีการตั้งรับได้มีการดูแลกันนะครับ โดย ทุกองคาพยพได้มีส่วนร่วมในการป้องกันเนี่ยก็จะเห็นว่า ผลของ การบูรณาการร่วมกันนั้นเนี่ยได้ ประสบความสำเร็จนะครับในขั้น เรียกว่าขั้นต้น อย่างดียิ่ง แต่ว่าก็ต้องมีการ ดำเนินการต่อไป เราจะเห็นว่าตอนช่วงโควิดระบาดใหม่ๆจะเป็นที่ สนามมวยก็ดีแล้วมีการกลับไปบ้านทางอีสานไป โคราชไปสุรินทร์ไปบุรีรัมย์ วันก่อนผมไปบุรีรัมย์ ก็ทราบว่า ตอนช่วงโควิดและมีคนนำพากลับไปที่หมู่บ้านเนี่ยเขาถึงกับปิดทั้งหมู่บ้านเลย300 กว่าครัวเรือน ได้กินข้าวฟรีเลย เพราะว่า มีการบล็อกมีการปิดนะครับซีลหมู่บ้านนั้น แต่ว่าตรงนี้ต้องมีการบริหารจัดการก็ต้องอาศัยความร่วมมือจากทั้งบุคลากรทางการแพทย์อสม.กำนันผู้ใหญ่บ้านที่สำคัญคืออปท.นะครับที่เป็นหน่วยในการที่จะใช้งบประมาณและใช้กำลังคนเข้าไปเสริม เพราะว่าต้องจัดอาหารการกิน3มื้อ นะครับต้องจัดคนมา ปรุงอาหาร ในการที่จะดูแลพี่น้องประชาชน เหล่านี้เป็นต้น หรือเรื่อง ทรัพยากรธรรมชาติ ที่ มี ก่อให้เกิดเรื่องของ climate change ที่เราเห็นอยู่ทุกวันนี้ นะครับว่า ภูมิอากาศเปลี่ยนไป เมื่อปีก่อนนั้นแล้งแต่เอาปีนี้ลำตะคองน้ำล้นแล้วจะ เข้าท่วมต้องปล่อย ลงท่วมโคราช พายุที่เข้ามาเอานี่ลูกที่4ลูกที่5จะตามมาอีกนะครับโมลา เบกำลังเข้ามาถึงลาวแล้วเดี๋ยววันนี้อาจจะถึงทาง หรือถึงหรือยังก็ไม่ทราบนะครับแต่ว่ามาแน่แต่จะเบาหรือจะหนักอันนี้ก็แล้วแต่ แล้วก็เห็นว่าก็ยังมีอีกลูกนึงตามมาอีก ก็จะเกิดผลกระทบ เรื่องของสังคมผู้สูงอายุ ผมได้ดูสถิติที่ ดูกันบอกว่าอีกประมาณ30 ปีเนี่ยนะครับปี 2593 เขาบอกว่า ใน อะไรประชากร เท่าไหร่3คนด้วยนะฮะ3คน จะมีคนอายุ65เนี่ย1คนละใน3คน นะครับ อันนี้ก็เป็นสิ่งที่ ท่านก็มีประเด็น ช่วยดูช่วยอันนั้นกันว่าจะยังไง ของ กรมส่งเสริมการปกครองท้องถิ่น ได้ของบ กระตุ้นเศรษฐกิจสังคม ของรัฐบาลมาเอามา ในการที่จะมาฝึก อาสาสมัครบริบาลท้องถิ่นเพื่อดูแลผู้สูงอายุที่มีภาวะพึ่งพิง อันนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งแต่ก็ต้องใช้ ให้ทางอบท.นะครับมีคนมีอะไรเข้ามาในการที่จะ มาดูแลผู้สูงอายุ แล้วก็ได้รับการฝึกนะครับ จาก กรมอนามัยจากทางสาธารณสุขแล้วก็เอามาดูแล สิ่งต่างๆเหล่านี้เนี่ยเรื่องของ ภาวะภัยคุกคามที่เกิดขึ้น 1 2 3 4 5 6 7 สารพัดและยังไม่รู้ว่าจะมีอะไรเกิดขึ้นมาอีกไหมนะครับ อาจจะมีซ้ำซ้อนขึ้นมาอาจจะมีอะไรขึ้นมา ดังนั้นเนี่ย องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นซึ่งเป็นหน่วยที่ใกล้ชิดกับ พี่น้องประชาชน มากที่สุดนะครับ ก็จะต้อง เป็นหลัก แต่ว่าท่านทำคนเดียว ไม่ได้ ต้องอาศัยประชาชน ในส่วนของสสส.ที่มี ความ ส่วนเสริมตรงส่วนนี้ที่สำคัญก็คือมาเป็นตัวเชื่อมที่จะให้ องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นกับ ชุมชนนะครับได้มีการเสริมแรงซึ่งกันและกัน ในการที่จะช่วยเหลือซึ่งกันและกัน อปท.ก็ต้องเสริมแรงให้ชุมชนได้มีความเข้มแข็ง ชุมชนก็ต้องช่วยอปท.ช่วยเทศบาลช่วยอบต.ช่วยผู้บริหารช่วยสมาชิกช่วยข้าราชการ ในการที่จะ ทำงานร่วมกันซึ่งผมก็รู้สึกดีใจที่ได้เห็นความร่วมไม้ร่วมมือและมีผลงานที่ปรากฏขึ้นนะครับที่พวกเราได้ทำมา แต่ยังไงก็ตามเรื่อง เหล่านี้เนี่ย การทำงานที่จะเป็นส่วนของ ชุมชนก็ดีของอบท.ก็ดีเนี่ยเราจะทำลอยๆไม่ได้ ถ้าทำ ลอยไปก็ ลอยต่อไปอะไรอีกนะครับเพราะฉะนั้น การทำงานที่ร่วมกันตรงนี้ก็ต้องมีหลักในการที่จะ ร่วมกันทั้ง4องค์กรเนี่ยนะครับอบท.องค์กรชุมชนประชาชนเรื่องของหน่วยงานรัฐในพื้นที่เรื่องของกำนันผู้ใหญ่บ้านซึ่งมีส่วนสำคัญในพื้นที่ แต่ว่าการทำงานอย่างที่ผมบอกว่า เราจะทำลอยๆไม่ได้ ต้องมีการ บูรณาการนะครับแผนที่จะนำไปสู่ การปฏิบัติ ที่มีทิศทางนะครับร่วมกันแล้วก็สามารถที่จะ ขอหรือว่าตั้งงบประมาณนะครับได้ เราทุกท่านก็ทราบ นะครับว่า เรามี ยุทธศาสตร์ชาติ 20 ปี 6 ด้าน นะครับมีแผนแม่บท มีเรื่องของ แผนของสภาพัฒนาการเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาติ มีแผนภาคแผนกลุ่มจังหวัดแผนจังหวัด ซึ่งเป็นตัวเชื่อมกลางระหว่างจากแผนชุมชน หมู่บ้านขึ้นมา ตำบลแผนท้องถิ่นแล้วก็ไปสู่แผนจังหวัดตรงนี้เนี่ย บทบาทของทาง อปท.และชุมชนนะครับก็จะต้องมีความสำคัญในการที่จะ ช่วยเสริมช่วย กันคิดช่วยกันทำ ในส่วนของการที่จะให้ชุมชนของเราได้มี สิ่งที่เกิดประโยชน์ในแต่ละด้านนะครับ แน่นอนชุมชนที่ จะน่าอยู่ อย่างยั่งยืนนั้นเนี่ยเมื่อกี้ท่านจริงๆแล้วก็ท่าน อาจารย์คณิษฐาได้นำเสนอแล้วนะครับก็มีแต่ละด้านเพราะว่าเราคงต้องอยู่ใน ส่วนที่ให้ นะครับว่าเราจะน่าอยู่ไงเราก็ต้อง การ ทำร้ายกันการลักขโมยการอะไรต่างมันก็ควรจะไม่มีก็ต้องมีความปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สินนะครับไม่ใช่ว่า วันดีคืนร้าย มีใครมาฉุด ลูกหลานเราไปโรงเรียน โดน ลักพาตัวหรืออะไรก็แล้วแต่นะครับ เพราะสิ่งเหล่านี้เนี่ย ชุมชนที่ จะน่าอยู่นั้นก็ต้องมีหลักของ ความ มั่นคงในส่วนของความปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สิน แล้วก็ การมีสุขภาพอนามัยที่ดีนะครับก็ อยู่ในตัวแล้ว และตอนนี้เราตื่นตัวกันมากเรื่องเหล่านี้ นะครับจะเป็นพื้นฐานในเรื่องของสุขภาวะ ที่ดี เรื่องของสิ่งแวดล้อม นะครับ ก็ เมื่อวันก่อนผมไปที่สุรินทร์ก็ดี มี อบต.ของท่าตูม ที่สุรินทร์ เขาก็มีที่อยู่70กว่าไร่62ไร่เนี่ยเขากันมาเป็นปลูกต้นไม้ มีทั้งพืชสมุนไพรมีทั้งพืชต้นยางต้นไม้สักไม้อะไรนะครับแล้วก็มีการขุดลอกแหล่งน้ำทำให้เกิดประโยชน์ตรงนี้ก็เป็นเรื่องของการรักษาสิ่งแวดล้อมให้ ไว้ยืนยาวเพื่อที่จะดูแลชุมชนรักษาสภาวะที่ดีต่อไปนะครับ อีกประการหนึ่งที่ ความ น่าอยู่นั้นก็คือเรื่องของการศึกษา เราคงให้ทุกคนเสมอเท่ากันไม่ได้ ความเหลื่อมล้ำต่างๆมีแต่ว่าต้องให้โอกาสนะครับในส่วนที่ เด็กจะได้รับการศึกษา ได้ อย่างดี องค์กรปกครองท้องถิ่นเราก็มีส่วนเสริมนะครับทางรัฐก็จัดให้การศึกษาเรื่องอาหารเรื่องนมอาหารเสริมนมเรื่อง ค่า อะไรต่างๆเหล่านี้ที่จะช่วยนะครับ แต่อย่างไรก็ตามเรื่องราวต่างๆเหล่านี้เนี่ยทางอพท.ทางส่วนที่เกี่ยวข้องก็ต้องจัดลำดับความสำคัญของแต่ละกิจกรรมหรือโครงการ ใน ส่วน ที่ผมอยากจะ นำเรียนนะครับในส่วนของกรมส่งเสริมการปกครองท้องถิ่น ชื่อก็บอกแล้วนะครับนี่ท่านอดีตทิบดีท่านสมพรใช้บางยางท่านอดีต ผู้บัญชาผมท่านธวัชชัยนะครับก็ ดูแลเรื่องนี้มาตลอดเรายึดหลักในเรื่องของการส่งเสริมให้ทางองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นเนี่ยได้จัดทำบริการสาธารณะ นะครับในด้านต่างๆให้ สมบูรณ์ เพราะฉะนั้นเนี่ย ในส่วนของทางกรมส่งเสริมการปกครองท้องถิ่นก็ยังยึด มั่นในจุดนี้นะครับแล้วก็ขอให้ความ มั่นใจและขอให้เป็นกำลังใจให้แก่องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น ทั้งหลาย ที่ท่านได้เดินมาถูกทางในการร่วมกันที่จะสร้างความเข้มแข็ง ร่วมกันทุกฝ่าย นะครับไม่ใช่ฝ่ายใดฝ่ายหนึ่ง เพราะฉะนั้นการทำงานร่วมกันทั้ง ภาคราชการ ภาคประชาชน ทางท้องถิ่น ทางกำนันผู้ใหญ่บ้านนะครับ อันนี้เป็นส่วนที่จะช่วยให้ชุมชนของท่านมีความน่าอยู่แล้วก็มีความยั่งยืนนะครับแล้วก็จะส่งต่อให้กับ คนรุ่นหลังได้อย่างมีคุณภาพ ต่อไป ครับท้ายที่สุดก็ขอขอบพระคุณทางสำนักงาน กองทุนสนับสนุนการสร้างเสริมสุขภาพนะครับที่กรุณาแล้วก็ได้จัดกิจกรรมอันเป็นประโยชน์ยิ่งณจุดนี้ขึ้นมานะครับ เราหวังว่าการ มาประชุมแล้วก็ได้พูดคุยได้เจอกันนะครับจะได้ช่วยในเรื่องของ ความ รู้ความเข้าใจความจริงใจที่มีต่อกันในการที่จะทำงานให้เกิดประโยชน์ต่อชุมชนต่อไปก็ขอ ใช้เวลาเพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ
ค่ะ